เป็นไงบ้างใน ห้า อี พี ที่ผ่านมาเราโดนกระหน่ำมากแค่ไหนที่เรารู้สึกว่านอกใจก็แล้วนู่นก็แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันก็ ตัวท็อปมันก็รู้สึกผิดแหละครับมันก็เป็นความผิดพลาดของตัวละครแต่ว่าทุกอย่างแล้วสุดท้ายแล้วผมว่าคนทุกคนอ่ะเมื่อเขาเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดได้ครับก็เป็นกำลังใจให้ท็อปกันเยอะๆนะครับไอสิ่งที่เขาพลาดไปแล้วเขาคงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ว่าเนี่ยแหละครับมันก็คือซีรีส์เรื่องนี้มันมันสอดแทรกแบบว่าเรื่องจริงในสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงครับซึ่งมันมี
ชีวิต
คู่รักที่แบบนี้อยู่จริงๆมันก็มีทั้งคนที่มี move on แล้วก็ไม่ให้อภัยแล้วก็มันมีทั้งคนที่ยอมรับได้แล้วก็เดินหน้าต่อแล้วก็ไม่เอามีดเล่มนี้กลับมาแทงกันอีกใช่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็แต่ในในสังคมมันก็มีหลายแบบก็นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราแชร์อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมใช่
ในตัวละครของบุ๊กเองอ่ะ
ครับ
เราจะกลายเป็นคนเทาบ้างไหมเพราะว่าเราเป็นคนขาวถ้าเทียบกับทั้งแก๊งเลย
อ่า ต้องรอดูเลย ไม่บอกหรอก
อ่ะ
นี่นี่สองรอบวันนี้แอบถามเนี่ย
ไม่ก็เห็นว่าเราใส่มาตั้งแต่ สี่ อี พี ห้า อี พี
รอวันเสาร์อ่ารอวันเสาร์นี้แล้วกันใช่
แต่เราก็เริ่มแบบใจใจอ่อนลงแล้วนะกับเขาเหมือนแบบ
ใจอ่อนแล้วครับ ใช่
เหมือนเราแบบว่าเออเราผ่าน
ผ่านโปรแล้วแหละ
checklist แล้วก็นู่นนี่นี่ว่าเออ เขาเราท็อปเนี่ยมันทำให้มิวเห็นแล้วว่าเออในสายตาของมิวเนี่ยท็อปมันไม่ได้มองคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เราจะไม่เป็นตามที่ตัวละครนีโอบอกว่าถ้าเราได้กับเขาปุ๊บเราก็จะทิ้งเขาก็คือเก็บแต้มไปเรียบร้อย
โหผมว่าถ้าไล่มาตั้งแต่แบบหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยในซีรีส์มันก็บอกแล้วว่าท็อปเนี่ยมันมันไม่เคยเจอใครเหมือนมิวมิวเนี่ยมัน special แล้วก็เป็นคนที่ในตัวละครแบบนี้ที่ในเรื่องนะครับที่แบบว่าท็อปไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ออย่างมิวถ้าพูดตรงๆอ่ะมันไม่ใช่ดอกไม้ริมทางเหมือนอย่างที่ท็อปเคยเจอมาใช่เขาเป็นอะไรที่พิเศษกว่านั้นใช่
อืมไม่งั้นพี่ถามในเรื่องกระแสเป็นไงว่ามันเกินความคาดหมายไหมเพราะว่าตั้งแต่ อี พี แรกมันก็อุลุงตุงนางมาเลยจนมาถึง อี พี ห้ามันก็ยังแบบว่า
ใช่ครับก็กระแสกระแสดูดีดีทุก อี พี ครับดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าเราก็เห็นแฟนๆที่แบบแท็กมาให้ Twitter เออก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยตลอดก็เออขอบคุณมากๆนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับที่อยู่กันมาตั้งแต่แรกก็จะอยู่กับพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็เป็นกำลังใจให้คู่ของพวกเราด้วยนะครับเพราะว่าเอาจริงมันก็กำลังจะเข้าครึ่งเรื่องแล้วก็จะเป็น part หลังแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะมีอะไรสนุกสนุกให้น่าติดตามกันอีกเยอะมันไม่ใช่แค่แบบว่ามีแค่ N N scene เยอะแยะนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละครับเรื่องนี้มันขายเรื่องความสัมพันธ์ซึ่ง อาจอาจจะรู้สึกว่า ตอนนี้มันคู่คู่พวกเรามัน success แล้วหรือเปล่าเพราะว่าทุกอย่างมันจบแล้วไงแต่เอาจริงผมบอกมันเลยว่าไม่ใช่เอาจริงก็อย่างที่บุ๊กบอกแล้วมันเพิ่งเริ่มต้นอะไรก็มันก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่มันเล่าได้ครับใช่แล้วก็ยังไงก็อยากฝากทุกคนนะครับอยู่กันตั้งแต่ต้นอยู่กันให้จนจบครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้รับรองว่าห้ามพลาดจริงๆนะครับผม
เออแล้ว love scene ล่ะ
ครับผม
มันหายเขินไหมยังคนนี้เขาก็ยังเขินเธออยู่เลยนะกับการ love scene อย่างเงี้ยเขาจะหายได้หรือยังอันนี้มัน
ฮะ
หมายถึงดูหรือว่าเล่น
มันเรื่องเออ
หมายหมายถึงดู
อันนี้ดู
ทั้งดูทั้งเล่นเออ
อันนี้เล่น
เล่นเออ
อ่า
อ่ะเราเขินมั้ย
อ่ะ
น่าจะชินแล้วนะพี่ฟอส
มันก็มันก็ยังมีมันก็ยัง
คือถ้า นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าก็ชินก็ตายด้านประมาณนึง
ไปได้คือยังไง
ตายด้านอะจูบเหรอมาเลยเพื่อน
อ่ะ
เฮ้ยมึงกินกะปิมาใช่ป่ะงั้นเดี๋ยวกูไปกินปลาร้าแล้วกัน
อ่า
เวลาจูบกันมันจะได้นัวๆดีไหมเออเราไม่กินน้ำยาบ้วน
อ่า
ไม่ไม่ได้เหมือนครั้งแรกแล้ว
ปากไม่แปรงฟันแล้ว
ครั้งแรกแบบมีความแบบเฮ้ยยังไงวะยังไงวะจะจูบเพื่อนเราอะเนาะเออมันก็แปลกๆแต่ว่า พอผ่านไปสักพักนึงแล้วมันมันก็เริ่มชินแล้วอืมใช่
อ่าแสดงว่ามันหลาย มันโดนหลายครั้งจนมันชิน
ก็ก็ก็ชินแล้วครับ เรื่องนี้คือเป็นประสบการณ์ experience ที่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่โจพี่นิวที่ทำให้ผมได้ยาได้ยาที่ดีมากทำให้หลังจากนี้ไม่น่ามีอะไรที่ทำให้ผมแบบว่ารู้สึกอะไรได้อีกแล้ว เพราะว่ามันคือ professional มัน professional ไปแล้วครับ
ตายด้านไปแล้ว
อ่ะ
มันไม่มีคำว่าเกรงมันไม่มีคำว่ากำแพง
อ่า
มันสามารถใส่กันได้เลย
งั้นวันนี้ก็คือไม่ ไม่มีคำว่าเขินแล้ว
ไม่มีครับเล่นเล่นกันไม่เขินแล้วครับ อาจจะมีแค่กิมมิกนิดนึงตอนนึกถึงแต่ว่าตอนที่เล่นน่ะไม่มีแล้ว
อะไรที่ทำรู้สึกว่าฟอสมันปลดล็อกแล้วว่าเราไม่เขินเหมือนตอนที่เราเล่นแรกๆมา
ผมว่าด้วยประสบการณ์ด้วยครับแล้วก็ชั่วโมงบินอย่างเรื่องแรกๆอย่างอองชองเตอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็เออครั้งแรกมันก็เลยยังเกร็งแต่ว่าอย่างว่านะครับอะไรก็ตามที่มันทำกันบ่อยๆจนมันชินอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบมันก็ชินแล้วเลยครับใช่มันอาศัยการฝึกซ้อมอย่าง
ครั้งแรก
มากมายอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าเราดูจนชิน
เราเล่นจนชินแต่ดูเนี่ยผมยังเหมือนเดิมผม
อ่ะไม่งั้นน่ะดูคู่ของนีโอกับมาร์ครู้สึกยังไง
ก็ก็เขินผมดูผมก็เขินอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็อาจจะไม่ได้เขินมากเท่าของที่ผมเล่นเองอะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยมันตัวเราไงใช่
เออเออมันด้วยคู่ที่ร่วมงานกับฟอสมาเขา
ครับ
อะไรนะผ่อนคลายมากขึ้นไหม
จริงๆก็ผ่อนคลายทั้งคู่แหละด้วยความที่แบบเออเราเล่นกันมาสามเรื่องแล้วเนาะเราก็คู่กันมาสามเรื่องแล้วอะอายอมรับว่าตอนแรกอะเขินเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ยังแบบเฮ้ยมีความแบบฟอส มาแบบทำอารมณ์กันก่อนไหมให้แบบ เออให้มันรู้สึกแบบเออ relax กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็แบบ เริ่มตายด้านแล้วเออเริ่มมันก็ยังมีความเขินของตัวละครอยู่แต่ว่าในตัวของเราสองคนอ่ะมันก็แบบเออก็ฟอสเออก็แบบเออคุ้นชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ จริงๆฟอสกดดันมาเพราะเรื่องนี้มันสุดแล้วเรื่องต่อไปเขาอาจจะคาดหวังว่ามันต้องเลเวลขึ้น
ผมว่ามันคง ผมว่ามันเป็น mood มากกว่าครับแต่ผมว่าผมรู้สึกว่า จี เอ็ม ที วี คงไม่ได้ทำซีรีส์ขายอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าอย่าง Only Friends เนี่ยเราตั้งใจกันมาเรื่องของความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่า แต่ว่าในเรื่องนี้พอมันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ เอ็น ซี มันไม่มีจริงๆครับแต่ว่าเรื่องหน้ามันจะแรงขึ้นไหมอันเนี้ยผมก็ตอบไม่ได้อาจอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้เลยครับใช่เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถามว่าคู่เราเนี่ยยังร่วมงานกันอีกไหมก็ก็มีอยู่แล้วแหละครับใช่เรายังมีผลงานทุกคนให้แฟนๆทุกคนได้ดูกันแน่นอนใช่
มันมีเสน่ห์ตรงไหนด้วยความที่มันไม่ได้เป็นนิยายที่มันมีตอนจบอันนี้มันคือต้องเดาหลายคนก็คาดเดาว่าตกลงมันจะจบตรงไหนเราอยากจะ spoil ยังไง
คือผมผมชอบตรงนี้ครับอย่าง คือถ้าสมมติว่าส่วนใหญ่ซีรีส์วายมันจะมาจากแบบนิยายที่มันดังใช่ไหมครับแต่ว่า
อ่า
เรื่องนี้มันมาจากแบบประสบการณ์ experience ของผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแบบแฟนคลับสาววายเนี่ยเขาก็เดากันไม่ได้หรอกว่ามันจะประมาณไหนซึ่ง
ใช่
ผมชอบนะที่แบบว่าเห็นแบบแฟนๆ
รอลุ้น
เออ
วาวุ่น
แฟนๆแบบ เออแบบ
วาวุ่น
จะบอกว่าว้าวุ่นก็ไม่ใช่เหมือนแบบว่าเออเขาเหมือนแบบได้ใช้สมองทุกประสาทสัมผัสเนี่ยในการเดาเนื้อเรื่อง
เออ อ่าใช่เพราะหลายคนขึ้นแฮชแท็กว่าถ้าใครยังไม่ตัดสินใจดูให้หนีไปเพราะว่าจะประสาท
อ่า
ใช่ไหม
ไม่ ขนาดนั้นเออก็แบบ อยากให้ทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบมากกว่าไม่งั้นจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องใช่เพราะถ้าขาดตรงไหนไปก็เหมือนเราดูหนังอ่ะใช่ถ้าสมมติเราลุกไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยเออมันกลับมาเฮ้ยต้องถามเพื่อนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ซีรีส์
เออ
Only Friends ของเราก็คล้ายๆกันครับทุกทุก อี พี จะมีแบบเนื้อเรื่องของแต่ละคู่ใช่ถ้าสมมติขาดหนึ่ง อี พี ไปก็อาจจะขาดความสัมพันธ์ของแต่ละของของคู่คู่นั้นไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่านักแสดงก็ภูมิใจที่สามารถกลั่นแกล้งคนดูได้หลอกเขาได้ทุก อี พี
ทุกครั้งที่เห็นแฟนคลับเดาแล้วเขาคิดว่าเขาถูก
เขาเดาอย่างเดียวใช่ไหมเขาไม่ได้ด่าใช่ไหมว่า
เขาอาจจะมีด่าด้วย
อ่ะไอเนี้ย
ด่าไปก่อนแล้ว
ไอเนี้ยไม่โดน
เออ
ผมอาจจะโดน
เฮ้ยผมก็มีโดนผมก็มีโดนเขาเดาแต่เขาด่า
หรอ
เออ
คือเขาเดาแล้วเขาก็ด่า
ว่าทำไมโลกสวยจัง
อ่ามี มีความด่านิดนึงว่าเออเดี๋ยวมิวร้ายแน่นอน
เออ
เขาเดานู่นเดานี่ปุ๊บเรารู้ตอนจบไง
อ่าอ่าอ่า
เราก็สนุกกับตรงนี้แหละเออใช่
อ่า เราก็คือรองอันดับสองอันดับหนึ่งก็คือนีโอ
ผมว่าผมหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ
ผมผมไป checklist มานี่ผมน่า number one ตอนนี้เออใช่คือไอตัวนีโอเนี่ยมันเข้าใจได้ตั้งแต่
ยังไงก็ด่าแน่นอน
ยังไงด่าอยู่แล้วแต่ตัวผมเนี่ยมันเป็นมันไปแบบว่า ลับหลังกับนิวอย่างนั้นอ่ะแล้วแบบคนที่เขาเป็นแฟนคลับเขาก็แบบอาจจะรู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็มีเขาก็ด่าตัวละครแล้วแต่เขาไม่ได้ด่าผมหรอกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขอบคุณที่แบบว่าดูแลอินนะครับผมก็
อืมอืม
ใช่
enjoy นะครับ
แต่สำหรับเรื่องนี้ฟอสกับบุ๊กดูสบายใจมากดูเหมือนปล่อยวางทุกอย่างเหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้ด้วยความที่แบบนักแสดงอ่ะหกคนอ่ะมันรุ่นเดียวกันหมด
สนุก
เออมันก็เลยสนุกมันก็เลยแบบไม่มีคำว่าแบบต้องละลายพฤติกรรมเพราะว่าเอาพูดตรงๆทุกคนเนี่ยมันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องมันเอาง่ายสินเสมอกันใช้คำนี้เลยแล้วกันพอไปอยู่ในกองมันก็เลยโอเคอะไรเงี้ยใช่
เออแสดงว่าทันทุกคนบุ๊กทันทุกคนไหม
อะไรนะครับ
บุ๊กทันทุกคนไหมในกองอ่ะ
ทัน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 
เออ
ทัน
ใครเป็นตัวจี๊ดที่สุดในกอง
จี๊ดสุดใช่ไหมฮะขอให้ตีคู่กันมาเลยได้ไหมก็เป็นนีโอกับมาร์ค
เออมาอ่าใช่เป็นตัว
สองคนนี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาจะแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอะไรเงี้ย
เขาเป็นตัว energy
เราเราก็ทันบ้างไม่ทันบ้างอะไรเงี้ย
น้องเป็นตัวแบบ energy น้องเป็นตัวที่ทำให้แบบว่ามีน้องในกองแล้ว energy ในกองมันมันดีดขึ้นใช่ครับเพราะน้องเขาแบบน่ารักอะไรเงี้ยใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ให้ถามเรื่อง Fan Day
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็พวกเราก็เรียบร้อยครับ
ครึ่งทางแล้วเนาะ
ใช่ครับก็เราก็ซุ่มซ้อมกันมาหลายวันแล้วแล้วก็
อ่า
บัตรยังเหลืออยู่นะครับใครที่ยังไม่มีบัตรก็จับจองกันได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมครับผม
หลายคนบอกว่าพี่บุ๊กร้องไห้แน่นอน น้ำตามาแน่นอน
อีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องอีกแล้วมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ก็
แล้วแต่
ไม่รู้ไม่รู้เรา
แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel แหละ
เออเราก็แล้วแต่ feel ใช่แต่ว่าทุกครั้งที่แบบมีงานอย่างเงี้ยแล้วแบบ get ป้าแบบเฮ้ยคนมันเยอะจังอะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันแบบเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้นะอะไรเงี้ยมันก็จะมี feel นั้นแต่ว่า ครั้งนี้ก็คงไม่แล้วแหละก็ขึ้นมาหลายเวทีแล้ว
มันอยู่ใน YouTube นะบุ๊ก
ฮะ
มันอยู่ใน YouTube แล้วที่พูดว่าไม่เนี่ย
พี่ตัดออกให้หน่อยได้ปะล่ะ
ตัดออกก็คือตัดออน
ไม่เราก็ไม่รู้เออแต่ว่านั่นแหละก็อยากให้ทุกคนมาดูเพราะพวกเราก็ตั้งใจจริงๆแล้วก็เป็น
เออ
fan meet ที่ไทยครั้งแรกของพวกเราด้วยใช่ก็ยี่สิบสามนะครับใครลางานได้ต้องต้องลาเลยนะ
อ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว สิ้นสิ้นปีค่อยว่ากัน
อ่าเห็น
ต้องมางานมางานพวกผมก่อน
ใช่เห็นมีแต่คนบอกว่าเออทำไมไม่จัด fan day นู่นนั่นนี่ที่ไทยบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้จัดแล้วนะครับที่ประเทศไทยบ้านเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ฟอร์ซบุ๊คครับ มันจะมีน้องๆอีกหลายคนแล้วก็อีกหลายคนมากมายที่รอร่วมสนุกกับทุกคนอยู่นะครับ
ใช่
อย่างวันของเราก็มีฟอร์ซบุ๊คแล้วก็ใครนะเปิดเข้าตังค์ปะ
เออใช่น่าจะใช่นะ
ใช่ ใช่ก็มีจุงดังปอนภูวินอะไรเอิร์ธมิกพวกเนี้ยครับใช่
จริงๆพอมันมาจัดที่บ้านเกิดแล้วมันจะแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
อ๋อแตกต่างอยู่แล้วครับ เราไปที่อื่นเนี่ยมันไม่ใช่บ้านเราใช่ไหมอันนี้มันบ้านเราอะครับผมแล้วคือบ้านเรามันพิเศษกว่าอยู่แล้ว คือเราไม่ต้องขนอะไรไปไหนไงเราสามารถทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อเราไปต่างประเทศมันอาจจะแบบว่าอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องแบบการส่งของนู่นนั่นนี่ในการเพื่อแบบว่าเตรียมโชว์อะไรเงี้ยแต่ที่นี่บ้านเราเราสามารถทำทุกอย่างเองได้หมดเลยแบบฟรีสไตล์เพราะฉะนั้นมันมันยิ่งใหญ่กว่าที่อื่นอยู่แล้วครับ ใช่
อ่ะบุ๊กฝาก
ครับ
แฟนเดย์อีกครั้งหนึ่ง
ครับก็ฝากด้วยนะครับผม Fan Day นะครับไม่ใช่แค่คู่ผมกับฟอสนะครับก็มีทั้งหมดแปดคู่เลยเนาะใช่ไหมแปดคู่วะ แปดคู่ครับผมก็ของผมนะครับ
ห้าห้าห้า
อ่ะห้าใช่ไหม <laughs> เอาใหม่นะครับก็ฝาก Fan Day ด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่ผมกับฟอสนะครับก็มีอีกห้าคู่เลยนะครับส่วนคู่ผมกับฟอสนะครับก็วันที่ยี่สิบสามนะครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับผมก็บัตรยังเหลืออยู่นะครับก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้แล้วก็อยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะพวกเราตั้งใจจริงๆครับแล้วแล้วพวกเราก็คิดโชว์กันเองด้วยก็อยากให้มาครับผม
ได้ครับ แล้วก็ยังไงวันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ ขอฝากงานแพรว Charity นะครับ ทุกคนนะครับ มาร่วมทำบุญกับพวกเราเยอะๆนะครับ เปิดประมูลถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ เราจะนำไปบริจาคให้ผู้มีปัญหาทางด้านสายตานะครับ ยังไงพวกเราสองคนก็ขอฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วย